กะปี๋ชาแนล
ไม่ ไม่ เอาไป
เอาลง
สวัสดีค่ะ กะปี๋ชาแนลค่ะ
น้อยหยังล่ะ กะปี๋ชาแนล
ป้ามาถ่ายลุงนพพร เพิ่นไปหาหน่อไม้มาได้ เพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เปรี้ยวค่ะ พู้นน่ะ เพิ่นไปหามา ได้บักเยอะเลยค่ะ เพียอีกหน่อหนึ่ง เพิ่นสิสับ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  แล้วก็สิเอาน้ำซาวข้าวใส่
แช่ไว้ก่อน แช่หนึ่งคืน
แช่น้ำเปล่าหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็เทน้ำเปล่าออก แล้วก็
จั่งเอาน้ำซาวข้าว
เอาน้ำซาวข้าวใส่ เอาเกลือใส่ แล้วก็หมักทิ้งไว้แม่นบ่ค่ะ คุณยายสมจิต ค่ะ นี่ล่ะ คุณยายสมจิตเพิ่นก็เป็นผู้ควบคุมสองแม่ลูกเนาะค่ะ แม่เฒ่าลูกเขยเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ คุณยายขยับมาจักหน่อยแหน่นะ
โอ้ โอ้
ที่นี่มันอยู่ห่างกันแท้ แม่เฒ่าลูกเขย แม่เฒ่าลูกเขย เอาไปสับ เอาไปสับ บ่ตาย
เอากะละมังกะมีดมาสับ
เอากะ เนี่ย กะสับไปติ เออ พ่อใหญ่นพพรนี่ นั่น เพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ย เพิ่นไปหามา ไปกับตอแหลได้มาหลายเนาะค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไร เป็นอะไร มันตลกขนาดนั้นเนี่ย ฮะ ฮะ มันตลกนะ ฮะ ตุ้ย แม่ฟัง เดี๋ยวไปถามมัน
โอ้ย ว่าป้าละเห็นพ่อใหญ่นพพรลาวอันเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา สับหน่อมงหน่อไม้ไป เฮ็ดหน้าเฮ็ดตานำป้าก็อดหัวบ่ได้หยังวะ
เอาชื่อเดิมด้วย พี่ดงนพ
เออ ชื่อเดิมชื่อใหม่ได้เหมือนละค่ะ หน้าเก่าจังซี่ <laughs> เขาก็จำได้เหมือนนั่นล่ะ เนาะค่ะ แล้วสับอันนี้ สับไป โอ้ ได้หลายเด้อค่ะเนี่ย สับมื้อนี้ได้หลาย ได้หลายค่ะ จ้ะ
เบิ่งแต่อันกล้องแล้วเดี๋ยวมันสิสับมือเจ้าของ
ให้พี่พูดเลย ให้ตุ้ย พี่พูดเลย
เอา บ่ต้องดอก <laughs> เฮ็ดไป
ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ ผมพนักงาน ขสมก. เกษียณอายุไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บ้านจังหวัดมหาสารคาม บ้านภรรยา ก็ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ นึกสนุกมาสับ ไปหาไอ้หน่อไม้
หวังมีดนั่นมือละ
สิสับมือเจ้าของ
ไปหาหน่อไม้แล้วก็มานี่ มาออกคลิปเนี่ย เพื่อนๆ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามว่าถ้าถูกใจช่วยพี่นพพรด้วยนะครับ
มีดสิสับมือ
มาตุ้ย โอเคไหม
เออ ค่ะ นั่นล่ะ นี่ก็คืออันลุงนพพรเนาะ
ปิดยัง ปิดยัง
ว่าอันเจ้าสิเว้าหาสิ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านทุก FC นะครับ ยังไงก็สนับสนุนกระปี๋ชาแนลหรือคุณตุ้ยนะ คุณตุ้ยชาแนล คุณตุ้ยก็คือพนักงานเก็บค่าโดยสารหรือกระเป๋ารถเมล์สาย 2 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะยุบอยู่แล้วนะ เขาเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารหรือกระเป๋ารถเมล์ ณ ปัจจุบันนี้ก็คงจะลบล้างไปแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ช่วยสนับสนุนพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ